สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือบ้านหลังเล็กของพลอยนะคะ ให้ดูสภาพก่อน เพราะว่าปล่อยทิ้งร้างมาเป็นปีๆจริงๆค่ะ เอาละได้เวลาปุ๊บก็หอบไม้กงไม้กวาดกะละมุงกะละมังมาเลยจ้า จริงจังมากดู feel ประธานแม่บ้านหมู่6นะ อันดับแรกก็เก็บสระก่อนเลย คือมันเกะกะมาก เพิ่งใช้ไปเมื่อสงกรานต์เนาะให้เด็กๆเล่น ใช้เสร็จปุ๊บยังไง เอาไปเก็บเลยจ้า กองรกใต้ถุนบ้าน เกะกะต่อไป แต่วันนี้เราจะเก็บให้เรียบร้อยทีเดียว และเดี๋ยวพลอยก็จะเก็บเข้าตู้เพื่อจะเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปเนาะ อันไหนที่เป็นขยะนะคะ เราก็เก็บต้อมๆคัดแยกไว้ อันไหนจะต้องทิ้ง อันไหนจะต้องขายเป็นของเก่าก็แยกไว้เลย ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือก็พยายามเก็บรวบรวมเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเราเก็บไว้เป็นที่ที่เป็นทาง เวลาจะใช้มันก็คงจะหาง่ายเนาะ เพราะทุกทีอะบ้านพลอยก็ไม่ได้มีระเบียบอะไรขนาดนั้น จะใช้ทีคือหาจนเหนื่อยจนหงุดหงิดคือเบื่อแล้วที่จะต้องมาเจอแบบนี้พลอยเลยอยากจะ reset ตัวเองใหม่จัดสรรตัวเองใหม่ให้มันมีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น อะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีอะก็อยากจะลองปรับเปลี่ยนดู คือไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ เริ่มจากบ้านเราเนี่ยแหละ ตัวเราเนี่ยแหละ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่ที่บ้านเราก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เราก็กวาดกวาดกวาดเศษดินออกไปนะคะ ตอนนี้พลอยขอเริ่มเคลียร์ที่ใต้ถุนบ้านก่อน เพราะว่าทั้งหลังสภาพดูไม่ได้เลยฝุ่นหนามาก ข้างบนนี่แล้วใหญ่เลยเพราะว่าไม่มีคนอยู่มันโทรมกว่าเดิมนะคะ ขยะพวกนี้พลอยก็จะใส่ถุงดำนะ เพราะหมู่บ้านพลอยจะต้องซื้อถุงดำจากอบต.เท่านั้นนะคะ นี่กวาดกวาดไปเศษดิน เอาละฉากนี้ราดโบมโบมโบมนี่สะใจมากเห็นไหมคือสภาพเนี่ยมันต้องขัดแหละทุกคนเพราะว่าโต๊ะเต๊ะเก้าอี้มันไม่ได้ใช้งานแล้วฝุ่นมันเยอะมาก พอราดน้ำเข้าไปขัดอย่างเงี้ยมันสะใจนะคะ อากาศร้อนๆราดน้ำเย็นๆเข้าไปก็พอช่วยหายร้อนได้บ้างนะ คือแดดเปรี้ยงมากนะคะ แล้วก็ขัดขัดขัดให้ทั่วๆนะคะ ให้สะอาด ต่อจากนั้นก็ล้างแฟบออกให้หมดจะได้ไม่ลื่นเนาะ กวาดน้ำที่ขังตามพื้นออกไปพื้นจะได้แห้งไวๆนะคะทุกคน นี่แค่นี้เสร็จแล้ว ได้มุมสวยๆใต้ถุนบ้านทาดาสวยไหมคะ แต่มันดูขาดอะไรไปพลอยก็เลยหาต้นมงต้นไม้แถวนั้นนะคะ เอามาตกแต่งนี่ได้แล้วหนึ่งกระถางใหญ่เขียวชอุ่มเลย โซะ มันดูสดชื่นขึ้นนะทุกคนเห็นไหม ใช่ปะ ขนาดเอดินยังชอบเลยเจ้าอ้วน แล้วพลอยมีต้นลิ้นมังกรที่เพาะไว้นะคะพลอยก็จะเอาใส่กระถางเล็กๆน่ารักน่ารักจะได้เอามาตกแต่งไว้บนโต๊ะแบบนี้เห็นไหมทุกคนมันดูแบบงามตาขึ้นเนาะเห็นไหม เสร็จแล้ว ได้มุมสวยๆอีกมุมหนึ่งในบ้านนะคะ อันนี้หมูอู๊ดก็มานั่งข้างๆมาให้กำลังใจคุณแม่นะคะ นี่เจ้าหมาทั้งสองตัวแล้วก็ไอ้อ้วนไอ้อ้วนก็มาให้กำลังใจด้วยหายเหนื่อยเลยเอาไว้เก็บกวาดส่วนอื่นๆครั้งต่อไปนะคะรอติดตาม